สบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ยตลาดมาแล้วโอ้บ่เห็นหน้าตลาดจักมื้ออะไรนี่บ่ได้มาจักมื้อมื้อหนึ่งบ่เออ
เอามือหนาอยู่ท้องมือก็
เออ
อืม
ก่อนนะเนาะ
แม่น
มามามาเอาเรื่อง
เวียไปอุทัยกันหน้า
เออแล้วแหละ
แล้วได้
อืม
ก็ยังอีกมือเรียวอะไรนะก็แล้วนะ
ปัดไทย ไทยยามใดก็ได้คันว่าเร็วบ่หลาย
แม่นแล้วแต่อีพ่ออะออกคำสั่ง
<laughs>
ไป
ก็บ่ได้มีป้ามีลุงบ่อยู่นำหรือแยกกันแล้ว
ป้ากับลุงยังอยู่อยู่แต่ว่า
เออ
เดินเรือแสนหนึ่งเนาะ
เราไปเฮ็ดงานแบบพวกวงดนตรีหั่นนะ
ก่อนแล้ว
อ๋อ ไปนำวงดนตรี
แม่น
เราไปนำวงใดน่ะ
แสงเดือน
เป็นเป็นมือเบสมือกีตาร์นี่บ่
หืม
เป็น
โดยสิบพันเป็นอันนี้นะแบบ
คอนวอยบ่
บ่บ่ได้เกี่ยวกับพวกอันนี้ดอก ไปยกเล็กให้เขา
ได้แล้วเว้ยเล่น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 
เอ อ
เราเรายังบ่ได้เก่งถึงอันนั้น
อืม
ไม่เถาะยังเนาะเอาไม่เถาะน้องเนาะ
รถรถคุมื้อนี้พวกรถเว็บไอนี่พวกปีสิบเก้าซาวนี่
เล่นแล้วก็หาเลย
ราคาประมาณเท่าใดพวกล้อดิวธรรมดา แต่ว่าเบรกรีบ
ลง
แม่เอายังขับพูดนะ
ลงแล้ว
ประมาณเท่าใดสว่าใหม่ๆแน่หั้นนะ
ลิ้นไหม้เลยบ่
แม่ก็สิใหม่ๆแน่แต่ว่า
ที่ไม่ไหม้แน่ถ้าราคากะ
ข้าวปุ้นอาหารกินอย่างลูก
ปีสิบเก้าบ่หรือปีเศร้า
แม่นสิบเก้าปีซาวนี่แหละ
ปัญหาว่าสตาร์ทบ่หรือว่ายัน
เอาสตาร์ทนั่นแหละ
สตาร์ทสตาร์ท
สตัดบ่เราอยากได้สตัดบ่
คันแม่นมีสตาร์ทนะ
แม่เอาหวาน
ถ้าสตาร์ทนี่ก็ราคาก็ลงก็ลงบ่หลายสตาร์ทอยู่ในหม้อง
ยันบ่
ประหยัดนะลงสตาร์ทเอาลงลงบ่หลายราคาคร่าวๆคืออ้ายเราโพสต์ลงขายน่ะเก้าหกเจ็ด
อืมก็แถวนี้แหละเนาะ
แถวนี้
อืม
ถ้าถ้ายันน่ะเก้าห้าเก้าสี่
อืม
ลงมัวมัวยันนี่ลงยิงตามสภาพแล้วกับกับความใหม่
แล้วทางไหนตรงนี้
ก็ถ้าว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่คือว่ายังใหม่อยู่แม่นบ่
ยังใหม่ยังใหม่
สมัครอยู่ตรงนี้
เกือบซ้ำน้องดาวหมดแล้ว
อืม
เลือกก็ได้กับบอกอะไรได้
ซ้ำน้องดาวหมดแล้ว บ่ถือบ่ถือว่าดาวซ้ำน้องดาว
อืม
มีอะไรยังบ่แล้วอยู่
ไม่ไม่เอาขับปุ่น
โรตี
เปล่าเลย
มันขาย
โรตีนม
เราบอกคุณเอาไว้ตำถั่ว
เด็กๆก็จังเอาหยัง
กินตำถั่วอันอันอะไร
เปล่า
โรตีนมสิบพันกีบ
เอาอันนึงเอาไว้ทิ้งไปเลย
แล้วกดใส่
มีของขายหลายอย่าง
เอามาหุงบ่
เอามาหุงเลือกเบิ้งแม่มาหุงนะ
เอามา
เขาเสียปืนที่เขาละ
หนึ่งแซ่
เอาไปหยังบ่แม่นสิเด็กน้อยอยู่ไปเล่นปืน
เป่าเลยก็ได้ยังไงน้องเนยช้อนน่ะเลย
โอ้เขาจะว่าอย่าเลย เอามานี่เนาะ
เออมาเอา
มันมันจะเป่าเนี่ย
อืม
เด้อ คือกินไก่นอน
หลากหลายหลากหลาย
โอ้ลงลายได้หมดนี่
เออหลากหลาย
ว้าถูเห็นในบ้านน่ะก็เต็มแห่งร้ายกว่านี้
บ่ให้แย่งกันเลยนะ อืมอะไรปะ
จะเอาอัน
โรตีต้มนี้
เออใช่แล้วก็ปุ่นเอาแล้วบ่
ก็พูดเอาแล้ว
เอาแล้วก็ปุ่นน่ะ
เอออันนี้เขาจะในห้องห้าเขาเสีย จักพันจักพันบางหุ่งจักพันบ่ค่ะ
ที่พันกี
สิบพันขอบคุณจักพันสิบพัน
โดย
ข้าวพัน
อืม
ใจแล้วกัน เดี๋ยวถ้าใจนะเขาห้ามใจนะ
ได้ยังนี่น้องเนยได้ยังนี่
เลือกอะไรบ่เอ่ยเลือกอะไรเด้อ
ว้าได้ได้ยังอันนี้วะ
บ้า นะห้ามเบิ่งดูลูก ให้นี่นะ
เห็นบ่
ว้า
คนไทยเหรอ
ไอ้เนยน่ะนะ อันเด้อ
อ๋อ เจ้ากับลูกนี่แม่นบ่
แมนแมนขอโลดเดี๋ยวเสีย
ป้าอะไรไหมชิมดู เอาคนดิน ดินขปุ้น ก็น้องหยิบไปสามพัน
ไปละ
อืม เป็นธรรมดาเถอะ กินแบบเขา
ได้เลย
น้องนาซ่านี่กับน้องเนยนี่ถือว่าธรรมดาอยู่เท่านี้
เอาเบิ่งลูกลูกอ่ะ อัน มันพญายภาพไหมเพน เอ้ยพญายภาพไม่เมียหน่อยพญายภาพได้หน่อยนะนะคะ กิโลคือพญายภาพละบาท โอ้เป็นลูกนะพญายภาพเนาะ
บ้านเนี่ยเดียว
น้องลีได้ยัง
ไปไปไป
เบิ่งดู
พอจีก็มาแอปเปิ้ล
โรตี
เอาค่ะเพิ่นก็ใจดีอีกพี่น้องเอ้ยแถมมานี่
เฮาถ่ายกินแต่แท้แถมนะเฮานะ เฮาหาซื้อเฮาก็บ่ซื้อเฮาบ่ของคนบ่มักซื้อเด้อมักกินแต่ของแถม
สวัสดีพี่น้อง
ทำให้ได้กับพุทธ แนวเพิ่นมักกันนะ
นี่ก็พูด
ผักก็ใส่หลายๆนี่ ก็แถมให้หลายก็ได้
แม่ หายละ
กินแต่ผักกันนะ
ใช้เลยอีกแหละ
ปิดไว้ไว้ใช้ตู้เย็น
ตู้เย็นไว้ บวงเอาออกบวงมาใส่ตู้เย็นบวง เอาไว้ล่ะ
นี่พี่น้องตลาดมาเลยกะ แซวๆอยู่บัดนี้
ไปดู
มันจะแนวกิน
ถึงที่นะเนาะ
เล่าอันบ่มาสองสามมื้อก็คิดฮอดตลาดอีกแล้ว
อืมเออ
อันนี้ว่าโรตีนะให้ชิมมันเด้อ ว่าเป็นไข่เจียวเอาโลดเว้ย
ก็ไข่ไข่ก็นะก็
ไข่กับหยังไข่กับ
เนยบอก โอเคบอก
อืม
กับ ทอดไข่กับมัน
หยา
แป้งกับอัน
คือหยาบแท้
นะ
ใช่วะ
แป้งกับนมถ้าซื้อหลีเล่นมันมีไข่ดอก
อืม
แซ่บเลย
อืม
มันคือบ่แซ่บคืออั่น โรตีสายหมอกสายไหม
แซ่บด้วยแม่นำคุยกัน
มันมันหวาน
มันจะออกหวานๆบ่
อืม
เราบ่เอาข้าวปุ้นอันร้านแซ่บมามาเนาะ
อืม
อืม ก็ลองสั่งนำเลาเบิ่ง ทำน้อยได้ยังน่ะ
เดี๋ยวจะแถมเว้ย เดี๋ยวจะแถม
เออ ทำน้อย ทันว่าทันว่า ได้ยังเอ้ย
<laughs> แต่ซื้อแต่น้ำแถมมาเลยก็ได้
คือข้าว
ขายกินน้าแถมบ่ทำกันได้
อันนี้ก็ไอ้ไอ้ข้านะเอาคือกัน
จากพันก็ของเขาเอา สิบห้าบ่ สิบห้าพันบ่
อืมพี่พัน
ตอนนี้ลงไปขายให้แม่น้องเนยแล้ว
โอ้ยจะเห็ดจะได้ในไหนล่าง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตามใส่ชาม
สวัสดีค่ะ เจ้าแซวพี่น้องพอตลาดมากแบบว่าอืมลายมือที่ตลาดปริมา
ตลาดไทยหุ่นหน้า
แม่
ไปแหละพวกตลาดอยู่ลุมพวก
ช่วงช่วงนั้นย่านน้ำหน้ากัน พอได้ซื้อตลาดนี่แหละ
ตลาดกันยามนี้สิได้ขาย อยู่คันไปแบบว่าไปตามเถียงไร่เถียงนาจักหน่อยนี่ยามดำนาเนี่ยโอ้ย ไปแถวเถียงไร่เถียงนาแล้วบัดนี้เอาแนวกินซะลงสิหลายๆแหน่
ขายดีเนาะ
เอาเลยเนาะ
แม่
เป็นแนวกินเป็นพวกน้ำหวานเป็นพวกนี้เขาเจ้ามักซื้อพอเมื่อยๆเป็นปิ้งเป็น
ปิ้ง
อันนั้นอืม
เป็น
แต่ว่าเรื่องตลาดแต่กี้นะ
ขนม
ช่วงนั้นเงินมันบ่ทันแพงเด้พี่น้องเงินนั่นร้อยหนึ่งต่อยี่สิบห้าพันนะ
พันกีบก็ยังมี
ร้อยหนึ่งต่อยี่สิบห้าพันแต่กี้นะ ก็ยังแบบว่า เป็นสูตรลาบนี่นะสูตรลาบนี่มีต้มแซ่บแล้วก็มี สูตรลาบนี่นะ สูตรละเท่าไหร่สูตรละ สิบ
ค่ะ
สิบพัน ช่วงนั้นนะ สิบพันกีบ สิบห้าพันช่วงนั้นนะ พอกินเสยเพราะว่ามันเงินอยู่ในเซาหานี่เด้มันเงินแข็งขาอยู่ แต่มาคุมื้อนี่โอ้ยร้อยหนึ่งเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ้ยเจ็ดหมื่นแล้ว ร้อยละเจ็ดหมื่นแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
มันสิขึ้นฮอดพันละล้านแล้วโอ้ยคันพันละล้าน ถือว่าจบเลย
พอ จบ
เศรษฐกิจขับเคลื่อนบ่ได้เลย
นี่บุ๊
แต่ว่า มันก็มีทางเลือกที่แบบว่า ถ้าเศรษฐกิจหรือว่าเงินลาวเราขับเคลื่อนบ่ได้ถ้าไปทำงานฝั่งไทยผัดยังอยู่รอดอยู่ได้เงินไทยมายังอยู่รอด
เขาบอกให้ลงไปยังไง
อยู่รอดญ้อนเงินไทยพี่น้องเอ้ยเว้าตามความจริงนี่แหละ ถ้าที่ว่า แบบว่าครูทหารตำรวจนี่เขาเจ้าก็เริ่มอยากอุกแล้วตอนนี้นะ
เฮ้ย
อุกคือแนวใดเงินสมมุติว่าสองล้านห้า สองล้านห้าคุมื้อนี้มันก็ พันสองพันสองพันน้อยๆหนึ่งมันสิไปซื้อหยังได้สองพันน้อยๆหั่น เพื่อสิเบิดเดือนบัดซื้อกินก็เบิดเท่าใดเลยเดือนละหมื่นยังบ่อยู่ไป
ลูกมันจะได้
ความจริงเนาะ
อันนี้คือความจริง ตอนนี้เริ่มแล้ว แต่ว่าใครใครแน่เดะไปทำงานฝั่งไทยแล้วได้เงินไทยฝากมาแล้วก็มาแลกเป็นเงินลาวก็ได้หลาย มื้อหนึ่งได้เจ็ดล้านกีบ
ทำไมนี่อายบ่
เมื่อแล้ว เมื่อแล้ว
เมื่อละตลาด
อันนี้บ่โรตีนี่บ่ พี่น้องเอ้ย คือบ่แซ่บคืออั่น เราไปยืนกินอยู่วังเวียงน่ะ
ดวงเวียง อันสิบพันอันนั้น
โรตี
หลายพัน
แตกต่างกันเนาะ
สวยอะ
สิบบริ
ช่วงนั้นเราซื้อสามสิบพันบ่
อันโรตีนี่
เราไปเที่ยวนะ
อืม
อันนี้สิบพันอันนี้ก็สิบพัน
อยู่วังเวียงก็ขึ้นชื่อเด้อโรตีสายไหมโรตีกล้วย
คือเศรษฐกิจเด้เศรษฐกิจ
น้องหลีดเบิดเท่าใดเบิดซาวพัน
สามสิบห้า
อืม
ฮะ
เนี่ย
เปิดป้าทุ่งอันเปิดไว้ด้วย
อืมวิดตาดปาดมาวิด
หนึ่ง
ใช่เลย
พลังเร็ว
มันคือเป็นแนวนี้วะ
เรื่องเรื่องอะไร
แต่กี้ก็คือผู้งามกว่านี้อยู่ เออกูมื้อนี้อิหยังวะนี่
มาลงเทียงลายมือเลย
มาลุงว่าดำดำดำขึ้น
ดำก็ดำบัดนี้
ดำ
ก็พอดาวดำก็ยังบ่ได้ดำซ้ำเด้บัดนี้
ตะกี้นะข้าวปนวนอยู่
อืม
เออ
แล้วใช้เธอไปตากแดด
เฮาก็ดำ อืม
อืม
เฮาก็ดำคือกันเรื่องเฮาบ่เรื่องเฮาบ่ดำเฮาบ่ขาว เฮาเหลือง
สิบ่ดำได้ไปนำกันจนเหลืองแหละอันนี้ก็เบิ่งนึกว่านี่จนเหลืองจะได้กินข้าวหรือบ่ได้กินแต่ละมื้อ
อืม เบิ่งเอาเฮานี่เหลืองขนาด
อืม
เฮาผิวเหลืองเฮาบ่ขาวแล้วเฮาก็บ่ดำ
เอออย่ากิน
หามน้อย
เฮาเหลือง
เงินหน่อยๆนะ
หามน้อย
กินแล้วเดี๋ยวจังหน่อยกินข้าวแล้วอ่ะอุ้มขาแล้วอุ่นข้าวแล้ว
ไป มาสิ
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม
อ่ะจริงๆ